เพื่อความเท่เขาซื้อมะพร้าวโดยไม่ใช้หลอดยังคุยกับคนสวยตรงข้ามหลอดอินเดียคือนำกลับมาใช้ใหม่บางคนถึงกับเหยียบย่ำไม่คิดว่ามะพร้าวจะใหญ่ขนาดนี้ติดอยู่ข้างนอกเข้าไม่ได้เลยผู้โดยสารโดยรอบถูกจับโดยฉากนี้หัวเราะดังลั่นทะเลเมดิเตอร์เรเนียนฉวยโอกาสทันทีเยาะเย้ยเด็กต่อไปเสี่ยวเนยอยักษ์ยังทนไม่ได้หัวเราะออกมาต่อหน้าเสี่ยวเมยอยักษ์พิสูจน์ตัวเองผู้ชายทำดีที่สุดแล้วอยากเอามะพร้าวเข้ามาในรถไฟมีประสบการณ์ในทะเลหลังจากการเยาะเย้ยนับไม่ถ้วนในที่สุดผู้ชายก็โกรธโยนมะพร้าวออกผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึงชนเสาโทรศัพท์มะพร้าวก็เด้งกลับมาไปอยู่ในมือของคนโง่เขาก็เห็นเช่นกันทำหน้ามึนอาไทรีบมานำมะพร้าวส่งให้หญิงสาวระหว่างทางเสี่ยวเนยอยักษ์พบว่าพัดลมเสียอาไดพูดขึ้นมาทันทีเขามีใบรับรองช่างไฟฟ้าระดับ8แล้วคว้า2สายรวมด้วยกันแค่ฟังก็จิบจิบไฟทุกดวงบนรถไฟถูกเขาทำดับหมดแต่เสี่ยวเนยอยักษ์ไม่ได้หัวเราะเยาะเขาฉันรู้สึกโง่แทนผู้ชายคนนี้เป็นคนตลกอาไดถือโอกาสปีนออกจากรถทำทุกชนิดสำหรับเทพธิดาเซอร์ไพรส์สุดโรแมนติกในที่สุดก็ถึงประตูเต็นท์ความงามที่เรียบง่ายเคยเห็นฉากนี้ที่ไหนไม่อยากโดนเขาแกล้งทุกที่ที่มีประตูบนรถไฟขบวนนี้ปล่อยเขาไปไม่ได้แกล้งแบบนี้ทั้งสองรักกันมากแต่เมื่อรถไฟมาถึงสถานีหนังสือภาพของเสี่ยวเนยอยักษ์บังเอิญล่วงหล่นอาได้รีบไปรับแต่บังเอิญพลาดตอนลงรถโดนรถไฟลากไปสถานีต่อไปโชคดีที่เขาเห็นแล้วคนใจดีถือกังหันลมกลับมาอีกครั้งในเวลานี้ชาจ้วงบังเอิญค้นพบ อาไตเป็นศัตรูของครอบครัวฉันเห็นเขาชกเปิดกล่องเหล็กด้วยความโกรธหยิบมีดออกมาฉันจะไปล่าอาไบจู่ๆอาไดก็เข้าไปในซอยหนีโดยบังเอิญเพื่อสืบทอดมารดาเหลือที่ดิน 5,000 ไร่อาไดพบหัวหน้าหมู่บ้านต้องการทำตามขั้นตอนเวลานี้ถ้าจ้วงมอพ่อของหัวหน้าหมู่บ้านมาคุยโทรศัพท์อยากแจ้งศัตรูว่ามาถึงหมู่บ้านแล้วสัญญาณมือถือแย่เกินไปหัวหน้าหมู่บ้านไม่ได้ยินอะไรเลยอาไดกำลังพูดขั้นตอนแต่หัวหน้าหมู่บ้านกระตือรือร้นโดนบังคับเข้าบ้านกินข้าวเย็นไม่ทันเห็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้านคนนี้ชื่อเสี่ยวเนยอยักษ์ที่อยู่บนรถไฟอาได้เอาออกทันทีสมุดภาพนั้นทุกคนเห็นแล้วก็เริ่มหัวเราะขึ้นมีถิ่นกำเนิดในอินเดียคนส่วนใหญ่คิดว่าผู้หญิงควรแต่งงานเร็วกว่านี้เป็นแม่บ้านแต่เสี่ยวเนยอยักษ์มีหนึ่งความฝันอยากเป็นจิตรกรครอบครัวยังคงหัวเราะเยาะเธอไร้เดียงสาเกินไปโดยไม่คาดคิดอาใดคือเป็นห่วงเธอจังผู้ชายคนนั้นได้รับเชิญจากศัตรูกินข้าวที่บ้านต่างฝ่ายต่างไม่รู้ในเวลานี้ท่าจวงรีบกลับบ้านเขาจำเด็กชายได้รีบพาพ่อและเออจวงก็เรียกและออกไปเออจวงได้ยินเด็กชายคือศัตรูของครอบครัวใช้ขวานที่จะสับคู่ต่อสู้ 19 118 ส่งผลให้ผู้ใหญ่บ้านดึงพ่อหยุด แต่ผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่ ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ เป็นหัวหน้าหมู่บ้าน เขายังต้องการที่จะเผชิญ แขกของตัวเองไม่เคยอยู่ในบ้านของเขา โดนแหกจนตาย ผู้คนจึงตัดสินใจ รอผู้ชายออกไปทำเขาให้ตายอีกครั้ง แต่รอจนกินเสร็จ เด็กที่อยู่ในบ้านต้องเล่นซ่อนหากับอาได อาไดชอบเสี่ยวเหมยไม่ยอมออกห่าง นี่คือโอกาสที่ดี เขาต้องการซ่อนตัวอยู่นอกประตู แต่ถูกเด็กหยุดทันเวลา ส่งออกยังไงก็ขาดทุน เออจวงกำลังจะฟันดาบกำลังจะเริ่ม แต่เธอถูกจับโดยเสี่ยวเหน่ยอยักษ์ เออจวงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากเข้าร่วมเกม เพื่อไม่ให้ถูกเออจวงจับได้ อาไดบังเอิญตกโกดัง ค้นพบโดยไม่คาดคิดครอบครัวมีเรื่องบาดหมาง ได้ยินอีกแล้วชาช่วงและเออช่วง หารือเกี่ยวกับวิธีเอามันออกไปและฆ่าเขา หลังจากเกมส์จังหวัดจันทบุรี เขาต้องจากไปเพื่อที่จะผัดวันประกันพรุ่ง เขาบอกลาครอบครัวทีละคน แม้แต่คนใช้เด็ก วัวแก่ที่บ้านก็ไม่เว้น ขณะที่เขาอำลา ตัดโดยบังเอิญ เชือกสำหรับไม้กระบาล ไม้กระบาลตกลงระหว่างโค้ง อาไดแกล้งทำเป็นโดนทุบ ไม่เคยป่วย อย่าใช้อีกเลย ออกจากบ้านผู้ใหญ่แล้ว บังเอิญหัวหน้าหมู่บ้านเห็นแล้ว เคล็ดลับเล็กๆของอาได ผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ต้องการหน้าอะไร เขาต้องการฆ่าศัตรูทันที แต่ทันใดนั้น คืนพรุ่งนี้ไปสักการะ ไปตายซะไอ้น้องชาย ที่บ้านไม่มีเลือด เลยตัดสินใจทำไมวันมะรืน อาไดพยายามเอาเปรียบ พระจันทร์สีดำและลมพัดไป ปรากฏว่านอกประตูยืนกันเต็ม ลูกน้องผู้ใหญ่บ้าน เขาต้องปีนขึ้นไปบนหลังคา อยากตามสายไฟนี้ด้วยลวด แต่บังเอิญเอาสายไฟก้มเสา อาไดโดนแขวนคอแบบนี้ เด็กชายถูกจับโดยไม่ได้ตั้งใจ บนสายไฟ กลุ่มอันธพาลต้องการใช้เชือกลากเขาลง ใช้ดาบอีกครั้งฆ่าเขาทั้งเป็น เต๋อจ้วงตื่นขึ้นด้วยเสียง รีบออกไป เห็นมีดขว้าง ตัดเชือก อาไดถูกลวดหนามแทงทันที กระโจนไปบนกำแพงดอกไม้ บังเอิญไปตกบ้านผู้ใหญ่บ้านอีกครั้ง ฉากนี้เพิ่งเกิดเป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน เสี่ยวเนยออยากชนเข้ากับอาไดหันไปหาหญิงสาวทันทีเมื่อเห็นสิ่งนี้ มอบดอกไม้ให้หนึ่งช่อ ไม่ลืมจิตจริงๆทั้งที่วิ่งหนีสุดชีวิต ถ้าออกไปตอนนี้จะเป็นลูกน้องของผู้ใหญ่บ้าน ถูกฟันทั้งเป็น แต่ไม่ให้ออกไป หลังเทศกาลเขาจะถูกผู้ใหญ่บ้านฟันจนตาย อาไดไม่รู้จะทำไงดี ในเวลานี้เสี่ยวเนยอยักษ์ก็หมดลง เป็นจู่ไม้ไต่กู้ใหญ่บ้านที่ต้องการให้เธอมั่นกับลูกพี่ลูกน้อง เสี่ยวเนยอยักษ์หวังว่าอาไดหนีไปกับเธอ แต่ตอนที่เขากำลังแพ็คของชาจวงตัดสินใจอุ้มพ่อของผู้ใหญ่บ้านลับหลังฆ่าอาไดตอนนี้อาไดกระโดดเข้าที่อย่างกระทันหัน บินออกไปนอกหน้าต่าง แล้ววิ่งไปจนสุดทาง สองคนกับกลุ่มอันธพาลติดตามโดยอุบัติเหตุระหว่างทาง ตกจากภูเขา เพิ่งทุบ สัญจรบนจักรยาน แล้วปั่นจักรยานหนีสุดชีวิต เออจวงกำลังไล่ตามเขา ในเวลานี้ชาจ้วงขับรถไป แต่รถของเขาตามจักรยานของอาไดไม่ทัน มีแค่หนังอินเดีย ในไม่ช้าต้าจวงก็ถูกเขาจับอยู่ข้างหลัง แต่เพราะเล่นมากเกินไป แถมยังไม่มีเข็มขัดนิรภัย อาไดไม่ระวัง ติดทันที เห็นว่าต้าจ้วงโดนรถชน ในช่วงสำคัญ เสี่ยวเนยอยักษ์ก็ปรากฏตัวขึ้น ช่วยเขา เสี่ยวเนยอยักษ์ขู่ผู้ใหญ่บ้าน หากคุณยังยืนกรานที่จะฆ่าอาไบ เธอกระโดดลงมาจากที่นี่ เธอจึงกระโดดลงไป เมื่ออาไดเห็นสิ่งนี้เขาก็กระโดดลงไปในแม่น้ำทันที อยากตายไปพร้อมกับเสี่ยวเหมย สุดท้ายก็ไม่ตายทั้งคู่ ในที่สุดผู้ใหญ่บ้านก็โดนพวกเขาย้าย ให้เสี่ยวเนยอยักษ์แต่งงานกับอาไบ ความเกลียดชังของสองครอบครัวแก้ได้โดย ชายซื้อมะพร้าวไม่เอาหลอด ในที่สุดก็ได้แต่งงาน เรื่องราวของ